ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชัญญา เพ็ชรทองนะนะคะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเกี่ยวกับกรีกโยเกิร์ตค่ะ ซึ่งกรีกโยเกิร์ตที่หนูทำนี่นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา PBL ละค่ะ หรือว่า Problem Based Learning ซึ่งวิธีทำของกรีกโยเกิร์ตของหนูเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะมีหัวเชื้อกรีกโยเกิร์ตค่ะ ซึ่งหัวเชื้อที่หนูใช้ก็จะเป็นหัวเชื้อกรีกโยเกิร์ตรสพีช แล้วก็ เราก็จะนำกรีกโยเกิร์ตรสพีชเนี่ยค่ะ มาใส่ผสมกับนมเพื่อเพิ่มปริมาณ ทิ้งหลังจากนั้นก็เอาพลาสติก wrap มา wrap ไว้และทิ้งไว้1คืน เมื่อทิ้งไว้1คืนแล้ว เราก็จะนำผ้าขาวบางเนี่ยนะคะ ไปต้ม เมื่อเราต้มผ้าขาวบางเสร็จแล้ว เราก็จะนำกรีกโยเกิร์ตเนี่ยค่ะ เทใส่ผ้าขาวบาง ซึ่งเราจะกรองผ้าขาวใช้ผ้าขาวบางเนี่ยค่ะ พับเป็น4ทบ เพื่อที่จะให้กรีกเราเนี่ยค่ะ ไม่ไหลลงไปตามช่องของผ้าขาวบางมากเกินไป แล้วเราก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นค่ะ ที่เราต้องกรองผ้าขาวบางนั้นก็เพราะว่าจะให้น้ำเวย์ออก และเราจะได้ตัวเนื้อกรีกโยเกิร์ตที่เป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ แล้วเมื่อเราทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ เราก็จะได้กรีกโยเกิร์ตอย่างนี้ค่ะ ซึ่งผลไม้ที่หนูใช้ก็จะมีอะโวคาโด มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีลูกเกดค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ผลไม้ในนี้นะคะ ก็จะเป็นผลไม้ที่เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักทั้งหมดค่ะ
เป็นอังกฤษนะครับโอเค
ขอบคุณค่ะ